โอเค อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ เป็นวิดีโอเฉพาะกิจนะคะ วิดีโอนี้เนื่องจากว่ากะละต้องเข้ามาชี้แจงในกลุ่มเรื่องข้าวปรับขึ้นราคาของเครื่องข้าวอาหรับโอลีนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เป็นราคาที่กะละไม่สามารถที่จะตามราคาเก่าได้อีกต่อไป เนื่องจากว่าสูงมาก ต้นทุนการผลิตที่เราผ่านการ retort นะคะ เฉพาะ retort ซองนี้ ค่าซอง retort ซองนี้นะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมที่เราใช้ราคาสดนะคะ ใช้ราคาสดในการที่ใช้เครื่องสดนะคะ ในการที่เราทำค้าขายก่อนหน้านี้ เราใช้เครื่องสดโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการ retort กระบวนการ retort คืออะไร กระบวนการการ sterilize ที่สามารถอยู่บน shelf ได้ 2 ปี และได้รับ อย. หมายเลขกะละจำไม่ได้นะคะ หมายเลขกะละจำไม่ได้ เดี๋ยวจะชี้แจงหมายเลข คือก่อนหน้านี้เคยเขียนหมายเลข อย. แล้วกว่าจะได้ อย. นะคะ ก็กว่าจะได้ อย. นั้นกะละต้องผ่านดิ้นรนเอกสารมากมายนะคะ เอกสารนี้เป็นเอกสารที่จะต้องผ่านห้องแล็บต่างๆ นานา เอกสารนี้เป็นเอกสารที่ประกอบในการขอ อย. แล้วจึงจะได้เข้าไปการ retort นะคะ ก่อนที่จะผ่านการ retort sterilize กะละต้องมีหนังสือ อย. ต้องมีผ่านห้องแล็บ ข้อมูลทางด้านโภชนาการและห้องแล็บต่างๆ ซึ่งต้องใช้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ 6 หลักนะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ 6 หลัก ตรงนั้นกะละไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในส่วนที่เป็นบวกค่าต้นทุนตรงนี้เลย หนำซ้ำการทำธุรกิจแต่ละครั้งแต่ละ product นั้น ถ้าใครที่เรียนในระบบของการต้นทุนนะคะ ในการคำนวณต้นทุน เขาจะรู้ดีว่ากระบวนการทั้งหมดต้นทุนนั้นที่เป็นไม่ว่า process ต่างๆ นั่นคือต้นทุน แต่กะละไม่ได้บวกเลย ซึ่งบวกไม่ได้ ถ้าบวกนี่คือราคาปรับขึ้นสูงลิ่วมาก แต่มาเลเซียขายอยู่ที่ 39 RM นะ มาเลเซียขายอยู่ที่ 39 RM เพราะกะละส่งราคาส่งให้เขา ไม่ใช่ราคาส่งที่ให้กับราคาเมืองไทย ดังนั้นตอนนี้กะละต้องชี้แจงให้กับทุกคนว่า กะละต้องชี้แจงให้กับทุกคนว่า ราคากะละต้องปรับขึ้นราคา บาดเจ็บโดยที่ขายไม่ได้เลยในเมืองไทย ขายไม่ได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าขาดทุน แต่ไม่มีกำไร แล้วสิ่งที่ได้มาคือความเหนื่อย จะบอกว่าเหนื่อยมากๆ เหนื่อย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา ใครที่ต้องการความสำเร็จเขาต้องผ่านความเหนื่อยมาก่อน ถึงจะได้สำเร็จนะคะ ทีนี้ราคาจากต้นหรือก่อนหน้านี้เราเคยส่งในราคา 140 140 ต่อแพ็ค ละต่อแพ็ค ต้นทุนเฉพาะค่า retort ที่ยังไม่ได้บวกค่าวัตถุดิบทั้งหมด นะคะ เกือบปาไปแล้ว40 บาทจากที่ก่อนหน้านี้เราเคยส่งราคา100แพ็คอยู่ที่140 บาท เกือบว่าตีไปว่า40 บาทบวกไปอีกเป็น180แล้ว80ก็ละลงส่ง140ซึ่งมันทำอะไรไม่ได้นะคะดังนั้นก็เลยต้องปรับราคาขึ้น ซองละ50 บาท นะคะก็เลยต้องส่งในราคา170 บาทแล้วทุกคนไปขายถ้าหากว่าเอา100แพ็คกำไรอยู่ที่แพ็คละ50 บาทแต่กะล่าได้ไม่ถึง50 บาทนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจว่ากะล่าได้กำไรเยอะแยะมากมายนู่นนี่นั่น แต่ค้าปลีกจะได้ราคามากแล้วส่วนผู้ผลิตนั้นจะได้อยู่ที่วอลลุ่มหรือปริมาณนั่นเอง นะคะราคาขายส่งชัดเจนนะคะทุกคน ขึ้นปรับราคาขึ้นเป็นราคาขายปลีก220 บาทราคาขายส่ง170 บาท นะคะทุกคนอย่าคิดว่ากะลาปรับราคาขึ้นโดยที่ว่าพอขายดีแล้วปรับราคาขึ้นขอโปรดกรุณาอย่าเข้าใจอย่างนั้นเลยนะคะขอโปรดกรุณาอย่าเข้าใจอย่างนั้นเลยเพราะว่ากะลาบาดเจ็บจริงๆถ้าหากว่าขายในราคาเก่าเพราะว่า ต้องเข้าใจว่ากระบวนการ Retort Process Sterilize ต้องใช้ต้นทุนในการผลิตต้องใช้ต้นทุนในการผลิตนะคะดังนั้นขอความเข้าใจตรงนี้นะคะทุกคนใครที่ต้องการไปขาย100แพ็คอยู่ที่170 บาทต่อแพ็คแล้วไปได้กำไรอยู่ที่แพ็คละ50 บาทนะคะแพ็คละ50 บาท ตรงนี้อันที่จริงแล้วก็ต้องปรับราคาขึ้นมากกว่านี้แต่ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะทำอะไรไม่ได้จริงๆก็คือ100 220 บาทถ้าหากว่าสำหรับคนที่เข้าใจก็ขอขอบคุณมากสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่ากะละได้ปรับราคาขึ้นกะละก็สุดวิสัยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆนะคะกับราคาที่ก็ต้องปรับราคาขึ้นเนื่องจากว่าถ้าเราไม่ปรับราคาขึ้น เราอย่าว่าจะได้กำไรเลยเราขาดทุนจริงๆ140 บาทแล้วต้นทุนไปแล้วผู้ผลิตอยู่ที่38 บาทแล้วนะคะเฉพาะค่า retort ยังไม่ได้บวกค่านู่นนี่นั่นอีกมากมาย นะคะทำไมต้องใส่2ถุง ทำไมต้องใส่2ถุงเพียงแค่ถุงเดียวไม่ได้ค่ะเพราะอย.โรงงานไม่สามารถให้เราผ่านให้เราได้ดึงสินค้าออกมาจากโรงงานออกสินค้าออกจากโรงงานได้ต้องกระบวนการของเขาตามกฎระเบียบของเขาคือต้อง2ชั้นถึงจะได้เอาสินค้าออก โอเคนะคะทุกคนสินค้าออกจากโรงงานกระบวนการของกะล่าต่อไปก็คือสินค้าออกจากโรงงานเพียงแค่ซองเปล่าๆอย่างนี้ แล้วมาแพ็คใส่พลาสติก มาติดสติกเกอร์เอง นะคะมาติดสติกเกอร์เองกว่าจะได้สติกเกอร์มาติดนะคะมาติดเองแล้วพอได้เครื่องเรียบร้อยแล้วต้องมาแพ็คซองข้าวสารต่อนะคะดังนั้นทุกคนที่กำลังรอนิดนึงเพราะวันนี้กะละก็นัดรับสติกเกอร์ตัวนี้แต่สติกเกอร์ก็ไม่เสร็จ นะคะใครที่ รอสินค้าอยู่นะคะโปรดเข้าใจว่ากระบวนการ process มันไม่ใช่ง่ายๆเลย กะละไม่ใช่ว่าไม่อยากขาย ก็เอาทำดีละนะคะไม่ใช่ว่าไม่อยากขายเลยแต่คือกระบวนการมันค่อนข้างที่ต้องใช้เวลา พอรับทำงานทำเครื่องเสร็จจากโรงงานต้องรอเวลาจากโรงงานให้โรงงาน ผ่านกระบวนการเข้าห้องแลบ12 วัน แล้วนะคะพอซีลอะไรเรียบร้อยแล้ว ติดสติ๊กเกอร์เองอะค่ะต้องซีลเองอะไรทุกอย่างคือโรงงานเพียงแค่เรารับมาซองเพา สีขาวนี่เปล่าๆแล้วเรามาต้องแพ็คข้าวสารเองแล้วมาแพ็คแต่ละซองเองนะคะ เอาละใครที่ว่ากะลักขึ้นราคาเนื่องจากว่าสินค้าขายดีไม่ใช่เลยนะคะขอโปรดอย่าเข้าใจผิดเลยเนื่องจากว่าสินค้าที่กระบวนการผ่าน sterilize แล้วก็ ทุกคนจะเข้าใจถ้าคนที่ศึกษาในระบบของ sterilize ว่ามันต้องใช้ต้นทุนสูงนะโอเคสำหรับคนที่เอาไปขายราคากำไรแพ็คละ50 บาทต่อแพ็คค่ะ โอเคนะคะขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่อุดหนุนแล้วก็นี่คือวิดีโอสำหรับชี้แจงราคาในการปรับราคาเป็น220 บาทโอเคค่ะ